กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงก็จะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์อีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าได้ยินข่าวว่า ตั้งแต่คุณยายให้ตัวเลขมากับพอเที่ยง คุณยายฝันดีครับ ฝันดี ฝันดีจะฝันเป็นแนวใดก็ลองไปฟังไปชมเบิ่งครับ ไปติดตามเบิ่งกับคุณยายเนาะ มันจะเป็นเลขตัวใหม่ที่พ่อแม่เพิ่นเคยมาบอก หรือว่าจะเป็น จะเป็นเลขตัวเก่าที่พ่อแม่ของคุณยายเพิ่นเคยมาบอก หรือว่าจะเป็นตัวใหม่ เฮาก็ลองไปชมไปติดตามเบิ่งน้ำกันครับผมไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปหาคุณยาย สองเจ็ดศูนย์ไปฟังความฝันของคุณยายบอกว่าเด็ดคักพอเที่ยงเด็ด ถือคักๆเลขงวดนี้ว่าสั่นไปครับท่านผู้ชมไปเบิ่งน้ำกันเลยครับ
ว่าว่าดีดีครับ ตามนั้นเด้อครับเด้อเด้อครับตามนั้นล่ะเด้อเด้อเด้อ
แต่ว่ากันแลน
ครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงก็จะได้มาถามกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์อีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าได้ยินคุณยายว่าฝันดีครับ ฝันดีฉะนั้นแล้วก็ลองมาฟังเบิ่งจากปากคุณยายว่าฝันดีแนวใดเป็นเลขตัวใหม่บ่หรือว่าจะเป็นตัวเก่าที่คุณยายเคยบอกพอเที่ยงไป แล้วนั่นอีกครั้งหนึ่งเนาะไปครับจะไปฟังจากปากคุณยายเลยกราบสวัสดีครับคุณยายกราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอาบอกความฝันให้ฟังอีกเนี่ยคุณยาย
มันก็ฝันมันก็ได้ตัวเก่าน่ะตัวเก่า
เป็น
ได้ได้ตัวเก่าแต่ว่าความฝัน
ความ
เอาเอา
ที่ว่า
ฝันน่ะ
บอกความฝันบอกความฝันโหลด
คุณยายฝันนี่เนื้อเรื่องเป็นจั่งใดคะคุณยาย
ความฝันนี่บอกมันฝันว่าได้ เด็กน้อย
ได้อุ้มเด็กน้อยที่เป็นจังที่นี่ล่ะ
หรืออุ้มเด็กน้อยกินนม อืม
อายุได้หลายจังสี่บ่ได้ได้หลานน้อยได้ลูกน้อย
นี่ล่ะนี่ล่ะ โอ้ยโอ้ยนมก็จะแม่นน้ำออกหลายพุ่นน่ะ
ได้ได้แนวใดได้ลูกน้อยนั่นได้แบบว่า
ได้เขาเอามาให้
มีท้องนี่โอ้เขาจะเอามาให้
เขาเจ้าเอามาให้บ่ได้คลอดเอง
อ๋อ
เขาเอามา
เด็กเด็กน้อยนี่แม่หญิงหรือผู้ชายคะคุณยาย
ผู้ชาย
คุณยายจำได้บ่คะว่า อั่น อายุประมาณจักปีคะ
บ่บ่น้อยๆแดง
น้อยๆ
น้อยน้อย
ๆอือ
อืม
สี่บ่
นั่นล่ะ
เพิ่ง
แน่
บ่บ่ทัน
เพิ่ง
ใช่
น้อยๆแดงๆน่ะ
กินนมนี่ล่ะ
ก็กินนมกินนม
โอ้
อย่า
แน่คุณยายบ่ได้ตั้งท้องเอง <laughs> มีน้ำนม
มีน้ำนมโอ้ยออกชั่วว่า นี่บ่มันกินมันกินจนว่า
โอ้ยบอกก็เป็นแต่อยากหัวนะแต่ผู้ชมเนาะ
มันแต่อยากหัวอีหลีเด้
คุณยายก็อายุหลายแต่ว่าฝันว่าได้เด็กน้อยแต่ว่าเป็นหยังต้องต้องมีน้ำนมน้ำเนาะ
อืม มีน้ำนม
โอ้มีน้ำนมมีนมให้เขากินพร้อม
มันกิน มีให้เขากินพอ
อ๋อ
อันผู้อยู่เมืองนั่นฝันว่าท้องนั่นผู้นี้ฝันฝันว่าได้อุ้ม
อืม
ฮะ ยังก็ป่า
ผู้ผู้
ยาย
ผู้พี่พี่สาวใหญ่น่ะ
ยายตะกลผู้แล้ว
โอ้ยายอยู่เมืองอุบลน่ะบ่
ฝันว่าท้อง
ฝันว่าท้องบักใหญ่
โอ้ยายอยู่เมืองอุบลฝันว่าท้องบักใหญ่
เออเลขมันสิออกเลขเจ้าผมว่าออกแท้
โอ้ คุณยายสองเจ็ดศูนย์ฝันว่าได้เล็กน้อยบัดนี้เอ้ามาเข้ากันแต่บัดนี้
ชื่ออันเจ็ดหาสามเจ็ดสามหา
นั่นล่ะ
โอ
อืมเพิ่นก
ลอตเตอรี่เพิ่น
้
ลับกัน
สั่งเขามาให้
โอ้ตัวเก่าของคุณยายน่ะบ่
นั่นล่ะ
อ๋อ
ออกแท้เพิ่นว่า
ออกแท้
อืมเพิ่นว่า
อุ้ยเพิ่นว่าข้อยละฝันว่าท้องบักใหญ่เพิ่น
ฝัน
มื้อเช้า
คักเอาพะโล้เพิ่นว่า
เออ
เอ้าข้อยฝันว่าได้เขาเอาลูกน้อยมาให้กินนมข่อยว่าซั่นเพราะว่า
ผู้นั้นออกมาให้ผู้นี้อุ้มบ่
<laughs> เอ้ย
เออหรือสิแม่นบ่ป้า
เอ้ย
คุณยายอยู่อยู่จังหวัดอุบลออกเอามาให้คุณยายสองเจ็ดศูนย์อุ้มบ่
ว่า เออ
มี
เออ
มีว่าน้ำนมให้กินบ่นี่เออเนาะ
อ้าว
หัวเนาะ
น้ำนมก็ออกมันกินจนว่าบักน้อยๆ
เอ อ
โอ้มันสิออก
แต่ว่าคุณยายได้เห็นหน้าคนเอามาให้บ่
เออ บ่บ่เห็น
แต่ว่าก็เป็นว่าเป็นว่าได้ได้ลูกน้อยเลยแม่นบ่
แต่ว่าเขาเอา ได้เลย
เพิ่น เพิ่นเอามาให้ในรูปแบบหรือว่าลักษณะใดคะคุณยาย
อืม
อุ้มมาให้หงบ่เห็นหน้า
อุ้มอุ้มมาให้เลยแต่ว่าหั้นเราบ่เห็นหน้าเพิ่นแม่นบ่คะคุณยาย
บ่
อื
ยายก็อุ้มเอา
ม
อืม รับเอาของเพิ่นเลย
รับเอาพันมากินนมยายบาดน้ำนมนั่นก็
พอมี พอมีน้ำนมว่าซั่น
นั่นล่ะคือจะหัวจนว่ายังว่าหูเมื่อขึ้นเอ้า
เอ อเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ฝันตัวนี่วะ
มันฝันกันฝันแนวนี้สิสิว่าจังไดคุณยาย
สิว่าจังไดก็ว่ามันสิออกตัวตัวพ่อแม่มาบอกนี่
โอ้เพราะว่ามื้อนั้นคุณยายเอาเว้าใหม่เอาทวนความฝันใหม่ความฝันมื้อนั้น
ฝันว่าพ่อกับแม่มา
โอ้
ซื้อเอาเด้อลูกหลานซื้ออันเจ็ดสามหาเราวะ
อื
ซื้อเอาบากก็เลยซื้อลอตเตอรี่ก็ได้เจ็ดสามหาอีหลี
ม โอ้แม่แม่คุณยายว่าคุณยายบ่มีเงินก็เลยว่ามาซื้อเอาเด้อบ่บ่
นั่นล่ะมีเงินอยู่ร้อยหนึ่งก็เลยซื้อใบหนึ่งเออ
แต่ว่าแต่ว่าพอคุณยายแบบว่าตัวนั้นละมันถูกแล้ว
มันถือไปเอาคุณ
อืม เลข เลขตะเคียนมื้อนี้ก็คล้องจองกับเลขคุณยายเลยเนาะ
แม่นก็ตรงกันพอดีก็ยังว่าสามห้า
ตัวเดียวกัน
อืมนั่นล่ะบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
อืม มันเป็นมันบอกง่ายๆคือคุณยายฝันเกี่ยวต่อเนื่องจากที่ว่าแม่ของคุณยายกับพ่อคุณยายมาเอาเลขมาให้เนาะ
นั่นแหละ
ว่าเอามาให้แล้วเจ็ดสามห้าอยากได้ซื้อเอาแม่นบ่อย่าทุกข์หลายเพิ่นว่าบ่
ได้ซื้อเอา นั่นล่ะ
มาถ้าตาบัดนี้พ่อของคุณยายเพิ่นว่านี่ละแต่มันถือคุณเพิ่นว่าแม่นบ่
เอาตัวมันถือนี่ล่ะอืม
เออ
อืม
จัดเอาเลย
วันนี้พ่อ พ่อมามื้อนี้ก็มาฝันว่าได้ลูกน้อย
ได้ ลูกน้อยเขาเอาลูกน้อยมาให้ก็อุ้มเอามันพามันกินนมบัดนี้น้ำนมก็ออกจนว่าโอ้ยมันสิออกบ่เด็กมันสิออก
อ๋อ
คิดว่า
เออ
คิดว่านะ
คิดว่าคล้ายๆว่าคุณยายว่าได้ลูกน้อยเนาะได้ของจังซี่เนาะ
อืม นั่นล่ะอืม
อาจจะตัวเลขที่คุณยายฝันเห็นงวดแรกอาจจะออกตัวนั้นแม่นบอกคุณยาย
นั่นล่ะ อาจจะออกตัวนั้น
อืมก็บ่แน่เด้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าคุณยายก็อายุหลายล่ะคือเบิ่งเอาโลดครับฝันว่าได้ลูกน้อยเอามากินนมยังมีน้ำนมอีกคือเบิ่งครับท่านผู้ชม
นั่นมีมันนมกินอืมนั่นแหละ
น้ำนมบ่อึดเลยแม่นบ่ให้เขากิน
อืมนั่นล่ะโอ้ยคิดว่ามันจะออกนะเดี๋ยวนะ
จังได๋ก็มั่นใจแม่นบ่คุณยาย
มั่นใจ
เต็มร้อย
อืมมั่นใจอีหลี
บ่แม่นร้อยยี่สิบตัว
เพราะว่า เพราะว่าแม่เคยมาบอกหาเก่า
ครับ
ก็ออกหาเก่า
โอ้
นานแล้ว
แต่ แต่ว่างวดนี้มาทั้งพ่อทั้งแม่เลยแม่นบ่คะอืม
ทั้งพ่อทั้งแม่ มานำกัน
อ๋อมันมีครั้งหนึ่งแม่ของคุณยายมาบอกคุณยายแม่นบ่
มา มาผู้เดียวตอนนั้น
บอก
มาผู้เดียวมาบอก
บอกตัวเดียวเลยบอกคุณยายงวดนั้น
น้อยซื้อเอาหาเก่าเด้อเด็กลาง
อื ม
นี่มันเด็กบน
อ๋อ
ตัวนั้นเราบอกเป็นลางเลย
บนก็ บนก็ตัดได้ครับท่านผู้ชมเนาะบนเฮาก็ตัดเอา
นั่นล่ะ
ตัดมาเป็นสองตัวได้เนาะ
ซื้อบ่คุณน่ะ ได้ได้ได้
แมนก็เจ็ด เจ็ดสามห้าก็ตัดเป็นเจ็ดสามสามเจ็ด
อืม
เจ็ดห้าห้าเจ็ดแล้วก็สามห้าห้าสาม
แมนเป็นหก
อืม
ครับ
อืม
ถือถือว่าเลขงวดนี้อยู่ในละแวกเดียวกันนะบ่ค่อยหนีกันปานใด
อืม
แม่นพอเห็นอยู่ไสก็เห็นหาเห็นสามห้าห้าสามหลายเนาะ
อืมใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน
เลข ยังเลขเจการที่หลายคนหลายท่านให้พ่อเที่ยงไปติดตามกับพ่อเที่ยงก็บ่ได้มีโอกาสลงไปเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันก็
โควิด
โรคภัยไข้เจ็บก็หลายครับผมก็บ่ได้เดินทางไปหากันเพราะว่าพ่อเที่ยงก็บ่ได้มั่นใจว่าพ่อเที่ยงมีโรคภัยหรือบ่ไปหาหมู่อาจจะไปติดหมู่ก็ได้หรือไปหาเขาเจ้าพ่อเที่ยงก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่กันจังไดเดินทางไปไสแน่ฉะนั้นแล้วก็เลยบ่ค่อยไปมาหากันกับไปมาแต่ที่เดิมๆครับท่านผู้ชมแต่ว่าเคยได้ยินมาว่าเลขเจการเจการดูทั้งจังหวัดกาฬสินธุ์โยมเพื่อสามชัยที่พ่อแห้งไปทายถ้ำมาได้ยินว่าเป็นหนึ่งสามห้า
อืม อืม
นี่แหละครับหนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้า
ตัวเดียวกันกับคุณยายเลย
อืมตัวเดียวกัน ตัวเดียวกัน
คุณยายเป็นเจ็ดสามห้าเพราะว่าหนึ่งกับเจ็ดนี่ถือว่าเป็นตัวเดียวกัน
อืมตัวเดียวกัน
แต่ว่างวดนี้คันไผจะเล่นสามห้าหรือว่าห้าสามก็ซื้อขึ้นซื้อลงไว้แหน่ก็ดี
อืม
แมนกะล่องล่องล่อง
อืม เป็นสามหกเด้อ
ล่องขึ้นลงเบิ่งเนาะคุณยายเนาะ
เป็นสามหก
กะล่องเบิ่งสามหกน้ำเนาะตัวกันเนาะคุณยายเนาะ
นั่นล่ะ
อืมสามหก
พอมันเคยขึ้นเคยลงเนาะ
แมน
เอา ท่านผู้ชมเนาะ
อืม
ก็คงคงสิได้ยินชัดแล้วครับว่า ความฝันคุณยายสองเจ็ดศูนย์มันนี่เป็นยังไงครับผมพอเที่ยงกับมาสอบถามให้
อืม
เพื่อความมั่นใจเพื่อความมั่นใจนะครับท่านผู้ชม ให้เป็นความมั่นใจเป็นความตอกย้ำว่าเออตัวเลขที่คุณยายให้มามันหนาลงทุนบ่ พอเที่ยงถือว่าหนาลงทุนได้ครับเพราะว่าตัวเลขบ่หลายเนาะแม่นบอกคุณยายเนาะ
แมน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 
เพราะตัวเลขก็ให้แค่ตัวเดียวก็ยังเป็นตัวเก่าเจ็ดสามห้า
อืม ตัวเก่ากับตัวเก่า
คันแม่นคันแม่นไปตัดเฮ็ดแบบเป็นสองชุดก็มีแค่เลขหกโตวก็ถือว่า
หกตัวอืม
น่าสนใจ
แมน
อืม
บ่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 มีหลายทางเลือกอะนะ
อืม
แมน
แมนแมน
ก็ยังแอดมินไอ้ล่ะครับท่านผู้ชมเว้าสู่ฟังเนาะ คันแม่นตัดเลนก็จะเป็นเจ็ดสามสามเจ็ดแล้วก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดแล้วก็สามห้าห้าสามแต่คุณยายว่าล่องกันไว้ในเด้อเพอมันเคยขึ้นเคยลงว่าสั่นสามหกหกสามเพราะสามหกหกสามนี่ก็เลขดังมาจากหลายๆทีคือกันครับที่พ่อเทือนเดินทางไปหาคลิปนี่บ่ว่าจะเป็นสูตรบ่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ปรากฏว่าเห็นหลายครับเห็นหลายคือกันหกสามสามหก
อืมสามหก
แต่ว่าสามเจ็ดเจ็ดสามนี่มีทางใดมาแหน่บ่
สามเจ็ดเจ็ดสามบ่ค่อยเห็นแต่ว่าสามหานี่มี
บ่
แมนสามหานี่มี
อันปู่อำเภอเดชปู่วิ่งเก้านะเพิ่นให้มาตัววิ่งตัวใดนะ
เพิ่นให้วิ่งเก้าบน แปดไม่อย่างเนาะอย่างเนาะศูนย์ศูนย์กับหกกลาง
ศูนย์กับหกล่าง
อืม
มออันนี้บ่มีเจ็ดว่าเจ็ดสิหนีแล้วตัวนี้
เพิ่นบ่เพิ่นมีอยู่แต่เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้วิ่ง
เจ็ดนี่
เพิ่นบ่ได้ให้วิ่งแต่เจ็ดเพิ่นมี
มันมากก็มาอยู่หลักร้อยคือว่า
โอ้ก็เจ็ดมาอีกก็คือสิอันนี้แหล้วเนาะ
ร้อยร้อย
มี
อืม
เจ็ดเจ็ดสิบงวดละเจ็ดเนี่ย
เจ็ดมันสิอยู่หลักร้อย วันนี้มันสิมันมัน
<laughs> ขอตัวอื่นบ้าง
มันสิอยู่หลักร้อย เจ็ด
อืม
อยู่หลักร้อยแม่นบ่คุณยายเลขเจ็ด
เอาครับท่านผู้ชมกับพ่อก็คงจะเข้าใจเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ยังพอเที่ยงมาถามไทยน้ำคุณยายให้ละครับผมก็เป็นความฝันคล้ายๆว่าฝันดีครับเลขตัวเก่าที่ให้ไปเจ็ดสามห้าก็คงหวังว่าจะออกครับจะเป็นตัวเลขแห่งความโชคลาภเป็นตัวเลขที่จะออกของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้แน่นอนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าคุณยายฝันดีครับ
ฝันดีฝันดีคืน
ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณยายครับผมขอบคุณครับคุณยายที่ให้ข้อมูลให้ข้อมูลดีๆเพื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ติดตามเลขของคุณยายสองเจ็ดศูนย์ก็จะได้มั่นใจขึ้นอีกจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่แต่ว่าทางใดเนี่ยก็ต้องท่าเบิ่งไกลๆนำเนาะเพื่อเพิ่นมาย้ำอีกเทื่อหนึ่งอาจจะแบบตัว
แม่นอยู่
อืม
นี้อีหลีนะ
ขอโทษเพิ่นเหมือนแรงนี่แหละ
<laughs> หาหาคุณยายอนุภูมิเจ้าที่มาบอกบ่
เออ <laughs> มาย้ำซอยนั่นนะ
แม่นต้นนี้ละต้นนี้ละ
<laughs> เอาครับท่านผู้ชมเนาะท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชมพอเที่ยงก็จะขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านคือเก่าล่ะครับผมก็ให้ทุกท่านรักษาสุขภาพตัวเองครับผมห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บไปใส่เดินทางไปใส่มาใส่กะอย่าลืมใส่แมสครับผมใส่แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆเนาะแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
รวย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 วันที่หนึ่ง
ให้มีกินมีใส่ตลอดปีตลอดไปครับผมคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ไปละครับมันหมานกันสุขสุขคนเด้อครับท่านผู้ชมรวยรวยรวยคุณยายว่ารวยรวยรวย <laughs> เอามา